สวัสดีครับผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการความดีสากลครับพบกันเช่นเคยทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ DMC กับผมองค์อาจธรรมนิธาครับคุณผู้ชมครับที่ผ่านมานะครับไม่นานนี้รายการของเราได้มีโอกาสที่จะนำเสนอเรื่องราวของบริษัทหรือว่าโรงงานต้นบุญต้นแบบที่นำเอาหลักความดีสากลนั้นมาประยุกต์ใช้จนกระทั่งสร้างความสุขใจสร้างความสว่างไสวสร้างความสำเร็จให้กับองค์กรแล้วก็ทีมงานที่อยู่ในบริษัทร่วมกันอย่างน่าภาคภูมิใจนะครับนั่นคือบริษัท เค พี ธรรมสำเร็จจำกัดเป็นบริษัทที่ผลิตแล้วก็ตัดเย็บชุดวอร์มชื่อดังทีเดียวที่มีชื่อแบรนด์ว่า Victory นะครับวันนี้เราจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งมาตามติดกันนะครับว่าตั้งแต่ระดับผู้บริหารจนกระทั่งถึงพนักงานนั้นเมื่อได้มีโอกาสไปเข้าร่วมโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติธรรมหลักสูตรความดีสากลสำหรับครอบครัวนักสร้างบารมีแล้วเปลี่ยนชีวิตอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมพาทุกท่านมายังห้องปฏิบัติงานของบริษัท เค พี ธรรมสำเร็จจำกัดผู้ผลิตแล้วก็เจ้าของแบรนด์ชุดวอร์มชื่อดังทีเดียวนะครับ Victory ต้องบอกว่าที่นี่นอกจากจะมีการดำเนินภารกิจในเชิงการทำงานแล้วนะครับในเรื่องของจิตใจก็เติบโตควบคู่กันไปเพราะมีทั้งห้องปฏิบัติธรรมและผู้คนที่นี่ล้วนแล้วแต่มีความดีสากลที่นำมาประยุกต์ใช้ในการใช้ชีวิตแล้วก็การทำงานครับเช่นเดียวกับบุคคลสองท่านนี้ที่จะเป็นผู้แทนในการมาพูดคุยนะครับว่าประโยชน์จากการฝึกอบรมแล้วก็ฝึกฝนปฏิบัติตามหลักความดีสากลนั้นมีความสุขใจความปลื้มใจและความภาคภูมิใจอย่างไรบ้างทั้งต่อตนเองครอบครัวขยายมาถึงองค์กรแห่งนี้และจะแบ่งปันความสุขนี้ไปถึงทุกท่านทั่วโลกผ่านรายการความดีสากลทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ DMC นะครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณปรีชาจินดาทองและคุณลอองดาวผาลีนะครับซึ่งเป็นพนักงานแผนกเย็บของบริษัท เค พี ธรรมสำเร็จจำกัดแห่งนี้นะครับซึ่งสองท่านนี้ท่านก็ไปเข้าร่วมโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติธรรมหลักสูตรความดีสากลสำหรับครอบครัวนักสร้างบารมีร่วมกับพี่น้องบริษัท เค พี ธรรมสำเร็จจำกัดโดยการอุปถัมภ์สนับสนุนของท่านกรรมการผู้จัดการนะครับคือคุณสมพรเกาเล็กที่ท่านได้ ร่วมเป็นเจ้าภาพด้วย แล้วก็ส่งพนักงานไปอบรมความสุขเปล่งประกายมากมายทีเดียวตอนนี้ทั้งสองท่านให้เกียรติในรายการแล้วนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่ไก่แล้วก็พี่ต๋องนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ทั้งสองท่านก็เป็นพนักงานแผนกเย็บ
ค่ะ
ครับผม
นี่คือพื้นที่ปฏิบัติงานใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
พี่ไก่ทำงานที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
ทำมา5 ปีกว่าแล้วค่ะ
โอ้โหแล้วครับ แล้วพี่ต๋องล่ะครับ
ผมได้4 ปีกว่า
4 ปีกว่า แต่ว่าสองท่านนี้นอกจากจะเป็นเพื่อนร่วมงานกันแล้วก็เป็นคู่บุญคู่บารมีกันด้วยนะครับ ก็เป็นสามีภรรยากัน
ใช่ค่ะ
ได้มาใช้ชีวิตอยู่ละแวกนี้ได้อย่างไรครับ
ก็
ก็มีคนแนะนำมา
ครับของพี่เองนี่คือเป็นคนที่
ผมเป็นคนจังหวัดนี้ครับสมุทรสาครแต่ว่าอยู่อำเภอบ้านแพ้ว
อ๋อสมุทรสาครเลยเหรอครับ อ๋อแล้วของพี่ไก่ล่ะครับ
เป็นคนจังหวัดอุดรค่ะ
โอ้พี่ไก่นี่แปลว่าคนต่างถิ่นมาที่นี่มาเจอ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คู่บุญที่นี่นะครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วทำงานที่นี่มายาวนานต่อเนื่องขนาดนี้ต้องมีความสุขเกิดขึ้นแน่นอนนะครับถ้า
ใช่
ครับผม
พูดถึงองค์กรของเราก่อน ที่นี่นะครับ ประทับใจอะไรในองค์กรแห่งนี้บ้างครับพี่ไก่ครับ
ที่เนี่ยมีไม่ใช่ว่าให้หาเงินอย่างเดียวคือว่ามีที่ตักตวงบุญด้วยค่ะเพราะว่า วันพระเราก็จะขึ้นห้องพระนั่งสมาธิสวดมนต์ทำวัดเย็นทำวัดเช้า แล้วเวลาตอนเช้าวันธรรมดาเราก็จะเปิดทำวัดเย็นทำวัดเช้าแล้วก็สวดสรรเสริญหลวงปู่ทุกวันค่ะ คือจะทำให้เราจิตใจสบายก่อนที่จะเราลงมือทำงานนะคะ
ครับ ครับ ครับ
มันก็จะทำต่อเนื่องไปตรงที่ว่าในเมื่อใจเราสบายเราทำงานออกไปมันก็จะละเอียดค่ะ
โอ้นี่นะนี่คือสิ่งที่เราได้เป็นพิเศษจากการมาทำงานที่
ใช่ค่ะ
เคพี ธรรมสำเร็จแห่งนี้
ใช่ค่ะ
พี่ต๋องนะครับประทับใจองค์กรนี้อย่างไรบ้าง
สำหรับผมนะครับองค์กรนี้นะครับมันไม่ใช่แค่โรงงานอย่างเดียวนะครับมันยังเป็นทั้งโรงเรียนแบบว่าฝึกตัวเราด้วย เป็นทั้งที่ผลิตเสื้อผ้าด้วยแล้วก็ผลิตคนให้เป็นคนดีได้ด้วย
โอ้โห
คือ อยู่ที่เนี่ยเราได้ทั้งทำบุญแล้วก็ได้สวดมนต์ไหว้พระจากที่เคยอยู่มาเราไม่เคยมีไปทำงานที่ไหนก็ไม่มีแบบนี้ครับมีแต่ที่เนี่ยที่พาเราสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ได้ทำบุญแล้วก็อยู่ร่วมงานกับเพื่อนๆเพื่อนๆก็นิสัยดีทุกคนครับคือมีอะไรก็อยู่กันแบบพี่กับน้องไงครับ
ครับ ครับ แต่สิ่งที่ได้เติมเต็มแล้วก็มีความสุขร่วมกันคือเรื่องของความดีสากล
ครับ
ทราบว่าที่บริษัทหรือว่าโรงงานแห่งนี้นะครับมีอยู่ประมาณ
ใช่
60-70 ชีวิต ก็เรียกว่ายกกันไป
ค่ะ
ไป
เข้าร่วมโครงการ
ใช่
ใช่
สัมมนาเชิงปฏิบัติธรรมหลักสูตรความดีสากล
ใช่ค่ะ
ผมขออนุญาตย้อนไปก่อนที่จะเป็นเรื่องความประทับใจหรือว่าสิ่งที่นำกลับมาใช้นะครับ
ใช่ครับ
ครั้งแรกเลยที่ รู้ข่าวเรื่องนี้ใครเป็นคนมาแจ้งข่าวครับเริ่มจากพี่ต๋องกันครับ
ของก็เป็นของพี่สมพรเขาเลยครับ เป็นเฒ่าแก่ของเรา
เจ๊ของเรา ครับ
มาชวนด้วยตัวเองครับ
ตอนนั้นมาชวนว่ายังไงครับพี่ไก่
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีโครงการของหลวงพ่อนะ ให้ไปเข้าอบรมโครงการความดีสากล ก็ได้ยินเขาชวนก็คิดในใจว่าไปกี่วันแล้ว แล้วทีนี้พอเขาบอกว่าจะไป2วัน3 2คืน3วัน ก็ยังคิดแล้วว่าโอ้โหเราขาดรายได้การทำงานเราไปตั้งกี่วันเนี่ย แล้วเราไปกัน2คนเนี่ยอะไรเงี้ย
โอ้โห โอ
คือ้ในใจเนี่ยกึ่งใหญ่เลยว่าไม่อยากไปค่ะ ก็คิดว่าถ้ามีเพื่อนบอกว่าไม่ไปคือหนึ่งในนั้นเราก็จะยกมือว่าไม่ไป
มีถ้าเกิดมีผู้นำเราพร้อมเป็นผู้ตามทันทีตอนนั้นนะครับเพราะว่าคือคิดว่าขาดรายได้แล้วก็อาจจะยังไม่ได้เห็นความสำคัญของการไปเข้าคอร์สอบรม
ใช่ ใช่ ค่ะ จ้า ใช่ค่ะใช่
2-3 วันเคยไปเข้าคอร์สยาวขนาดนี้ไหมครับ
ใช่ ไม่เคยค่ะในใจคิดว่าไปถือศีลแปดธรรมดา
อ๋อ
ไม่เคยคิดว่าจะเป็นเข้าคอร์สรู้เรื่องอะไรขนาดเนี้ยค่ะ
แล้วพี่ต๋องนะครับตอนที่เจสมพรนะฮะมาเรียนเชิญเนี่ย
จริงๆแล้วผมอยากไปอยู่แล้วครับเพราะว่าผมเคยได้มีโอกาสไปบวชแล้วครั้งหนึ่งที่นั่นแต่ผมชอบที่เขาแก้วเสด็จนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับเพราะว่าภาระเราก็เยอะและอีกอย่างหนึ่งเราก็ไอ้ความดีสากลนี่เป็นไงเราก็ยังไม่รู้คือในความคิดของเราก็คิดว่าน่าจะไปวัดแบบธรรมดาธรรมดาอะไรก็คงยังไม่มีอะไรก็ถ้าแฟนไม่ไปเราก็กะว่าจะไม่ไป
ครับ นั่น นี่พูดตามนี่พี่ไก่หาผู้นำถ้ามีผู้นำไม่ไปพี่ไก่จะเป็นผู้ตามที่ดี
ใช่ ใช่ครับ
ใช่
แล้วพี่ต๋องก็จะเป็นผู้ตามพี่ไก่ที่ดีด้วย
ครับผม
แต่สุดท้ายสถานการณ์เปลี่ยน
ใช่
เปลี่ยน
เขาไม่มีผู้นำที่จะไม่ไปเลย
ใช่ค่ะไปกันหมดค่ะ
ใช่ครับ
ไปกันหมดนะครับยกโรงงานกันไปเลย
ใช่ค่ะไป ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ก็พอไปถึงแล้วก็ประทับใจพวกพี่ที่ทีมงานในการต้อนรับ
ครับ
แล้วก็พอมาถึงที่พักแล้วก็มองแล้วว่าเอ้ยมันใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือในความคิดเราคิดว่าจะไปปูเสื่อนอนตามศาลาเป็นที่แบบว่ามีเตียงนอนมีตู้เสื้อผ้ามีมุ้งครอบให้เราแค่นั้นนะคือว่ามันดูแล้วสะอาดดีสบายอะค่ะ
ดูไม่มีเครื่องพันธนาการเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไม่มีทีวีไม่มีอะไรที่แบบว่าเป็นหรูๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วประทับใจเรื่องราวการฝึกอบรมหรือว่าการสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อหรือพระอาจารย์อย่างไรบ้างครับ
ประทับใจในเรื่องการทำความสะอาด การทำความสะอาดในแต่ละมุมของในห้องเรา เพราะว่าปกติแล้วหนูก็อยู่ห้องสี่เหลี่ยมห้องเช่าแคบๆ คือเรายังมองไม่ออกเลยว่าเราจะจัดยังไงให้เป็นระเบียบ เราจะทำยังไงให้มันสะอาด แต่พอได้เข้าร่วมโครงการที่ว่าการทำความสะอาดและการจัดของให้เป็นระเบียบ
ครับ
เอาสิ่งของที่เราไม่ใช้ออกไปทิ้งอะไรเงี้ย ก็ได้เรียนรู้ในการล้างห้องน้ำ การพับเสื้อผ้าอะไรเงี้ยค่ะ
ที่ฐานที่เราประทับใจที่สุดคือฐานไหนครับ
ฐานก็คือฐานการล้างห้องน้ำค่ะ
ล้างห้องน้ำ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเวลาที่อยู่บ้านเนี่ยหนูก็จะก้มตัวลงแล้วก็เอาน้ำยาฉีดตามพื้น แล้วก็แปรงขัดๆไปอย่างนั้น ก็คือน้ำราดก็คือเสร็จเลย
ฉีดเสร็จก็ใช้
ขัดๆใช่ค่ะ
อุปกรณ์ที่มีไม้ เพื่อที่จะรู้สึกว่าเรา
มันสกปรกอะคือคิดว่าตรงนั้นน่ะมันสกปรกมันไม่ใช่ที่เราจะต้องไปคลุกอะไรขนาดนั้นนะคะในความคิดตอนนั้น
ไม่ต้องไปสัมผัส อ๋อ
แต่พอเข้าไปโครงการของหลวงพ่อจริงๆแล้วคือว่าเราไปเห็นการสอนการล้างห้องน้ำก็คือสวมถุงพลาสติกใส่มือเราสามารถล้วงโถส้วมได้เลย โดยที่ว่าเราไม่แหยงคือว่าในตอนนั้นก็คิดว่ามันอยู่ที่ห้องตอนนั้นน่ะที่ว่ายังไม่เข้าโครงการคือว่าเราไม่เคยทำอย่างนี้เลยแต่พอเราไปได้ร่วมโครงการนั้นมาแล้วอะเรารู้สึกว่าประทับใจมากว่าเออเราก็สามารถทำได้นะเราเคยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สกปรกแต่ว่ามันก็คือสิ่งที่เราต้องใช้ทุกวัน
เอาชนะใจตัวเองได้
ใช่ค่ะ
แล้วพอทำอย่างนี้แล้วใจพี่ไก่ เขาเรียกอะไรฮะทิฏฐิมานะหรือว่าใจของเราเป็นอย่างไรบ้างครับ
ใจจะรู้สึกว่าละเอียดแล้วก็ มันรู้สึกเย็นโล่งอะค่ะแต่พอเราได้ทำความสะอาดเข้าไปแล้วมันรู้สึกว่าเรามี ระเบียบมีความสะอาดตั้งแต่ข้างใน มันคือแบบว่ามันไม่ใช่
จากการขัดห้องน้ำเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
มันส่งผลถึงใจของเราเลย
ใช่ค่ะมันรู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ว่าเราต้องทำแล้วมันใจมันสบายมันละเอียดมาจากข้างในของมันเองเลยค่ะ
ยังมีฐานกิจกรรมไหนที่รู้สึกประทับใจอีกไหมครับ
ก็คือหลวงพ่อสอนให้รู้จักตัวเอง การรู้จักตัวเองนี่คือแต่ก่อนนี่ไม่คิดเลยว่าการรู้จักตัวเองนี่ต้องเริ่มที่ตัวเองนะคิดแต่ว่าคนอื่นต้องดูเราไม่คิดว่าเราเนี่ยต้องดูตัวเอง แต่พอมานั่งสมาธิตามที่หลวงพ่อสอนก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมองตัวเองรู้เรื่อง
คือบางทีการที่เรามองตัวเองทางโลกเราก็จะคิดว่าเราอยู่หน้ากระจกคือเรามองตัวเองละ
ใช่
ดูหน้าดูผม
ใช่ว่าสวยไหมว่าเรียบร้อยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูความเรียบร้อย แต่ว่าไปคอร์สความดีสากลเนี่ยได้ส่องกระจกไปถึงข้างในจิตใจ
ข้างใน
ใช่ค่ะ
อย่างไรครับ
ก็คือแบบว่า ดูที่แต่ก่อนเนี้ยที่ยังไม่เข้าโครงการตัวเองเนี่ยจะมาเป็นคนที่ไม่มีเหตุผลจะพูดแบบว่าไม่สนใจว่าคนอื่นจะฟังยังไง แต่พอได้เข้าร่วมโครงการกับหลวงพ่อเนี่ยจะมีใจที่แบบว่าจะพูดอะไรต้องคิดก่อน จะคิดก่อนพูด
อะไรจะหลุดออกมาจากปาก
ใช่แล้วคนอื่นฟังแล้วจะเป็นยังไงจะคิดอย่างนี้ค่ะทุกวันเนี้ย
รับผิดชอบต่อคำพูดของเรา
ใช่ค่ะ
พวกผมนึกถึงเวลาผู้หลักผู้ใหญ่สอนนะครับ การทำร้ายกันง่ายที่สุด ก็คือคำพูด
คือคำพูด ใช่ค่ะ
ยิ่งกับขีปนาวุธอีกนะครับคือขีปนาวุธจะต้องมีอุปกรณ์ยิงนะฮะต้องยิงไม่ใช่ยิงแต่ว่าคำพูดเราเนี่ยโอ้โหพอพูดปุ๊บมันแปลไปถึงใจของคนได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่เพราะ
ใช่
อันนี้ก็คือเราได้ฝึกผ่านความดีสากล
ใช่ค่ะเพราะว่าเราอยู่ร่วมกับพนักงานที่แบบมาต่างถิ่นกันเยอะ
ครับ
คือเราไม่รู้จักใจคอกันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ทีนี้ดูแล้วกลับมาทุกคนจะดีขึ้นเยอะมากไม่ใช่ว่าดีแต่ตัวเองนะคะคือเพื่อนในโรงงานเนี่ยจะรู้สึกเปลี่ยนแปลงด้วยรู้สึกได้เลยค่ะว่าทุกคนจะมีความรู้สึกว่าละเอียดไม่ค่อยมีการกระทบกระทั่ง
ครับ
ในคำพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับมาที่พี่ต๋องบ้างพี่ต๋องตอนแรกก็อยากจะไปร่วมแต่ก็ ยังไม่เข้าใจความสำคัญ
ครับผม
ของความดีสากลเท่าไหร่นักพอเราไปเข้าร่วมโครงการนี้แล้วเนี่ยอะไรที่คิดว่าสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้นครับ
สิ่งที่ผมคิดว่า ประทับใจแล้วคิดว่าทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับมันเป็นเรื่องกับของระเบียบครับระเบียบแล้วก็ความสะอาด คือตัวผมเองเนี่ยแต่ก่อนที่จะไปเนี่ยนะฮะคือเป็นคนที่ไม่มีระเบียบไม่เคยทำความสะอาดอยู่แล้วเพราะว่าอยู่กับแฟนมา10 ปีก็หน้าที่ของเขาหมด
แต่บางทีถามผู้ชายที่อยู่ในบ้านเนี่ยนะครับ บางที คือ ไม่ทำกับไม่รู้เนี่ยบางทีมันก็ปนๆกันอยู่ไม่รู้ว่าพี่ต๋องเป็นอย่างนี้หรือเปล่าฮะ
ครับ คือเราอยากทำแต่เราไม่รู้วิธีการเพราะมันไม่เคยมีใครพูดไม่เคยมีใครบอกอะแล้วพอเราใช้ชีวิตคู่มาเขาก็เป็นคนทำมาตลอดเราก็เป็นคนทำเละตลอดอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ <laughs> เราเป็นคนสร้างงาน
ใช่ครับ
อ่ะ
อันนี้ก็เป็นคนเก็บ
ทางนี้เป็นคนทำงาน
ใช่
ใช่ครับ
ซึ่งบางทีพอมันไม่ลงตัวมันก็มีเรื่องกันเหมือนกันใช่ไหม
ใช่มีทะเลาะกันบ้างค่ะเพราะว่าบางที
ใช่ครับ
ครับ
เขาวางของไม่ถูกที่แล้วก็จะบ่นแล้ว แต่ก่อนนี่คือจะบ่นขึ้นมาเลยคือจะไม่บอกแต่ทุกวันนี้ก็จะบอกเออตัวเองตรงนี้มันไม่ใช่นะไม่ใช่ที่ของมันนะเดี๋ยวเขาก็จะเดินไปเก็บของเขาเองคือเราไม่ต้องเก็บแล้ว
อ๋อ อ๋อเหรอ <laughs> ความเข้าใจเริ่มใกล้เคียงเริ่มรู้แล้ว
ใช่ครับ
ใช่
ว่าต้องทำยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือเราจับหลักได้จากการที่ไปอยู่ไปเข้าร่วมโครงการแล้วก็ไปใช้ชีวิตร่วมอยู่กับเพื่อนๆแล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันอย่างเงี้ยนะครับ คือเราเริ่มเข้าใจเกี่ยวกับว่าเราจะต้องทำตัวยังไงแล้วเราจะต้องจัดเก็บอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยคือในที่บ้านของผมเนี่ยที่ห้องผมอะนะฮะ
ครับ
มันจะมีหลายมุมเพราะว่าผมจะต้องทำงานที่บ้านด้วย วันแรกที่กลับมาถึงผมก็จัดเก็บของผมเลย
เอา
คือจากที่ว่าของ
นี่ร้อนเขาเรียกร้อนวิชาเลย
ร้อนวิชา คืออยากทำเลยก็คือว่าของข้าวของอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมือที่เราใช้ในการทำงานแล้วก็ข้าวของอะไรที่เราเก็บสะสมไว้อย่างเงี้ย มันวางไว้เป็นที่เป็นระเบียบบางอันก็ไปอยู่กับที่ห้องพระบ้างบางอันก็ไปอยู่ในห้องนอนบ้าง
คือพี่อยู่ในห้องห้องหนึ่งดังนั้น
ครับ
ห้าห้องชีวิตของพี่ก็คืออยู่ในห้องนั้น
อยู่
ใช่
หมดเลย
ในนั้นหมดเลยครับ
อยู่ในมุมนั้นเลย
เริ่มจากสิ่งไหนก่อน
เริ่มจากของผมก่อนเลยนะครับคือหน้าที่ของผมก็คือว่าห้องทำงานของผมเนี่ยมันจะเยอะมาก
ครับ
คือว่าจะเป็นปัญหาเขามากไงคือว่าจะถ้าเป็นห้องนอนห้องครัวห้องอะไรเงี้ยเขาก็จะทำของเขาอยู่แล้วไม่เกี่ยวกับเรา แต่ไอห้องทำงานของเราเนี่ยมันเป็นจุดปัญหาของชีวิตคู่ของเรามากเป็นอุปสรรค
คือเหมือนว่ามันเป็นสมบัติที่เราจะต้อง
สะสมไว้แต่ไม่ได้
สะสมไว้อะไรอย่าง
ใช่ครับ
ใช้
นี้ป่ะฮะ
ใช่ครับคือพอหลังจากนั้นกลับมาแล้ว มันมีความสุขกับการที่ว่า ข้าวของอะไรที่มันไม่จำเป็นกับเราเนี่ย เราก็เอาทิ้งไปบ้างที่มันใช้ไม่ได้นะทิ้งไปแต่ถ้าอันไหนที่มันใช้ได้แล้วก็พอที่จะขายต่อไปได้ก็ขายไปขายต่อให้เพื่อนไปบ้างก็ตอนนี้โล่งมากครับห้องผม
โอ้โล่งแล้วนะครับ
แล้วก็มีเงินเหลือผมเป็นคนที่ชอบสะสมพวกอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็เป็นพวกพระเครื่องเครื่องไม้เครื่องมือในการทำรถทำอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปตลาดหรือว่ามีเงินอะไรไปเจออะไรผมจะซื้อมาอย่างเช่นพวกสว่านพวกอะไรพวกนี้จะซื้อแต่ไม่ได้ใช้หรอกครับซื้อมาก็เก็บไว้เละๆเคค่าเต็มห้องไปหมด
โอ้
ทีนี้พอเราไปฝึกอบรมกลับมาเรา มันมีอะไรนะที่เขาบอกว่าอะไรของ
ใช่
ใช่ชอบใช้ก็คือว่าเรามองดูว่าอันไหนที่เราจะต้อง
อ่าใช่
ใช้แล้วเราชอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ พอจัดไปจะมาไอของที่เราชอบจริงๆแล้วก็จะต้องใช้ในเหลือไม่กี่ชิ้นที่เหลือเนี่ยคือมันเป็นของทุนเกินหมดเลยครับ
คือตรงนี้ดีมาก
การทำความสะอาดการจัดระเบียบข้าวของ
ค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ถือว่าสำคัญเราสัมผัสด้วยสายตานะครับ
ใช่ค่ะ
สำคัญ
แต่ว่าที่สัมผัสไปด้วยจิตใจแล้วก็รู้สึกทำให้ ชีวิตเรามันราบรื่นขึ้นเนี่ยจากการที่เราได้ทำสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยพี่ต๋องพบเจออะไรกับชีวิตบ้าง
มันมีความสุขนะครับมีความสุขกับการที่เราได้ทำจัดเก็บข้าวของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ทำให้ใจเรามันรู้สึกว่ายังไงมันโล่งไปหมดอะครับในห้องเรามัน ดูตรงไหนมันก็น่าดูนั่งตรงไหนก็น่านั่งอย่างเงี้ยคือมันมีสัดมีส่วนมันไม่มีอะไรที่มันจะมารกหูรกตาเรารกใจเรา เวลาที่เราจะปฏิบัติธรรมเพราะว่าผมจะตื่นนอนตีสี่กว่าๆทุกวันตื่นขึ้นมาฮะก็คือหลังจากที่ไปเข้าร่วมโครงการ
เหรอฮะ ครับ
ก็หลวงพ่อพาตื่นตีสี่กว่าๆผมก็ตื่นตีสี่ตั้งแต่นั้นมาจนถึงวันนี้ครับ
อ๋อแล้วก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรครับ
ผมเป็นคนนอนไม่เป็นเวลาแล้วก็ตื่นไม่เป็นเวลาเพราะว่าผมจะเป็นคนชอบอ่านหนังสือ ก็จะอ่านหนังสือดึกเลิกงานไป4 ทุ่มเงี้ยก็กลับไปอ่านหนังสือถึงตีหนึ่งตีสอง ก็นอนพอนอนก็ตื่นสาย นี่แฟนก็มีปัญหาอีกกับของแฟนอีก เพราะว่าเขาจะเป็นคนตื่นเช้าพอตื่นเช้ามาเขาจะอาบน้ำรอเรารอมาทำงาน เข้างาน8 โมงเราตื่น7 โมงกว่าเขาก็หงุดหงิดเพราะทำปึ้งปังปึ้งปังบ้างอะไรบ้าง เราตื่นมาเราก็รีบอาบน้ำไม่ได้ทำอะไรแต่ก่อนรีบอาบน้ำแล้วก็รีบมาทำงานก็ทะเลาะกันมาตั้งแต่บ้าน
<laughs>
มาถึงโรงงานนี้มันส่งผลกับจิตใจเรามันมีปัญหาพอมาถึง
ยังไงครับ
เราทะเลาะมาจากบ้านแล้วมาถึงโรงงานมาเจอเพื่อนเพื่อนก็มาทักมาอะไรเราหงุดหงิดมาแล้วเฮ้ยอะไรกันวะ
เอา
มีปัญหา
งานเข้าอีก <laughs> เรื่องตื่นนอน
คือมันมีปัญหาครับ ใช่ครับ
กระทบมาถึงเรื่องการทำงาน
เยอะมาก
ใช่ค่ะ
ไม่แน่ยังเคืองกันไปถึงกลับไปถึงบ้านอีก
แล้วก็ ถึง เรื่องงานนะครับเพราะ
ใช่ค่ะ
โอ้ถึงเรื่องงานด้วยนะ
ว่าเราเข้างานสาย
ความสะอาดความเป็นระเบียบทำให้เรารู้สึกว่าเราจัดระเบียบจิตใจเราได้
ใช่แล้วก็ระเบียบในเรื่อง
ใช่ค่ะ
เรา
เวลา
เวลาประสบผลต่อความสุภาพนุ่มนวลอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
ใช่
ใช่ครับ
ตรงเวลาและสุดท้ายนั่งสมาธิก็นั่งสมาธิดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นเรื่อยๆครับทุกวันทุกวันนี้ผมก็ยังนั่งอยู่นะครับก็ตื่นมาตีสี่ก็สวดมนต์นั่งสมาธิเสร็จแล้วก็ตื่นมาก็มาช่วยกันจัดเก็บห้องเหมือนกับที่บ้านนี่นะครับ
ครับ ครับ
เช้ามาแล้วเราก็สองคนก็พากันมาทำงานด้วยความแบบสบายใจ
สบายใจแล้วนะตอนนี้
ใจก็ยิ้มมาจากบ้านแล้วครับ
ยิ้มมาจากบ้าน
มีความ
ยิ้มมาจาก
นะฮะ
สุข
บ้านพอมาถึงที่นี่เราก็ยิ้มได้มาเจออะไรเพื่อนฝูงเอ้าดีหวัดดีกันทุกวัน
<laughs> ครับ ครับ พี่ไก่เราฝึกอย่างนี้แล้วพอเรานั่งสมาธิเพราะว่าพี่ไก่กับพี่ต๋องเองก็นั่งสมาธิทุกเช้าใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พอทราบมานะครับคุณผู้ชมครับ นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ1ชั่วโมงนะครับ
ใช่ค่ะ
โดยพี่สมพรเกาเล็กกรรมการผู้จัดการเนี่ยท่านมีกำลังใจให้ด้วยนะครับถ้าต่อเนื่องนี่ มีทิปด้วยนะครับ
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> ให้ไปทำบุญ ทั้งสองท่านนี้ก็ได้รับด้วยนะครับส่งผลต่อเรื่องของการนั่งสมาธิอย่างไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ ส่งผลค่ะคือการนั่งสมาธิเนี่ย ทำให้หนูเนี่ยรู้จักตัวเองขึ้น แล้วมีเหตุมีผล เวลาเราจะคุยกันสองคนผัวเมียเนี่ยเราจะพูดกันด้วยเหตุผลหลวงพ่อบอกถ้าเรามีสมาธิแล้วมีสติแล้วก็สอนตัวเองได้ก็จะดีนี่คือตรงนี้หนูกำลังจะมองตัวเองรู้เรื่องได้ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะตื่นเช้าขึ้นมาเรามีสมาธิแล้ว เรามีใจที่สะอาดแล้วพอเรามาโรงงานเนี่ยเราเห็นเพื่อนเราก็จะทักทายกันด้วย รอยยิ้ม
ใช่
ยิ้มแย้มแจ่มใส
ใช่ค่ะ
ใช่มีความสุข
พอเรามานั่งจักรเรามาทำความสะอาดจักรก่อนที่จะนั่งเย็บผ้าพอเราเย็บผ้าไปเราก็จะมองเห็นว่าชิ้นนี้เสียนะชิ้นนี้ไม่ได้นะชิ้นนี้ได้นะอะไรเงี้ยคือเราจะมองออกว่า เราจะไม่หมักหมมจะไม่คือมักง่ายอ่ะคือแต่ก่อนนี้จะใช้คำว่ามักง่ายแต่เดี๋ยวนี้คือเราไม่เป็นอย่างนั้นงานก็จะละเอียดขึ้นก็จะผ่านเยอะจะไม่มีงานซ่อม
ครับ ให้ส่งผลมาขนาดนี้เลยโอ้งี้เจ้านายก็รักนะดูสิครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> ทำเป้าได้ด้วย
<laughs> ใช่
ทำเป้าแล้วรายได้เราก็เพิ่มพูนขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ
เมื่อสักครู่เห็นพี่ต๋องบอกว่าจากการที่เราจัดระเบียบข้าวของการตัดใจ จากสิ่งของที่เกินความจำเป็น
ครับผม ใช่ครับ
นอกจากสบายใจแล้วเห็นว่าประหยัดด้วยเหรอครับ
คือเราจะเป็นคนชอบซื้อเราไปเจอของที่เราชอบเราจะซื้อมาแต่เราไม่ได้ใช้เงินมันก็เสียไปกับตรงนั้นเยอะบางทีเดินไปเจออย่างเงี้ยบางทีไปเดินไปเจอพวกตะเกียงเก่าๆอะไรตามตลาดนั้นอยากได้นึกในใจ
นักสะสม
แต่ว่าไม่เอาดีกว่าเพราะว่าเอาไปเราก็ไม่ได้ใช้
ครับ
มันก็ดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องซื้อไม่ต้องเสียเงินครับผมก็มีเงินเก็บได้มีเงินเก็บไว้ทำบุญด้วยอะไรด้วยก็ดี
ตรงนี้แหละตรงนี้สำคัญเนี่ยที่บอกว่าเอ๊ะชีวิตของเราบางครั้งถ้าเรามองว่าเป็นแค่การทำมาหากิน
มัน
ก็จะเป็นชีวิตอีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้พอได้มีโอกาสไปเข้าร่วมโครงการความดีสากลมาทราบว่ารู้จักชีวิตมากขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
อย่างพี่ต๋องตั้งใจอย่างไรบ้างกับชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตจากนี้ไปครับ
นี้ไปผมก็ จะพยายามอยู่ในบุญแล้วก็จะเนี่ยคือจะปฏิบัติตัวเองเงี้ยไปตลอดนะฮะคือว่ามันเรารู้สึกว่าชีวิตเราที่ผ่านมาเนี่ยเราจากการทำงานมา10 กว่าปี มันไม่มีอะไรเลยมันไม่มีความสุขเลยครับมีเพื่อนฝูงก็อาจจะพบคนพาลบ้างอะไรบ้างไปกินเหล้าเมายากันอะไรอย่างเงี้ยพอเรามาอยู่ในบุญแล้วมาอยู่ในบุญแล้วแล้วก็มี
ลดละเลิกนะครับ
ความดีสากลเข้ามาแล้วจิตใจเราเริ่มสะอาดเราก็จะมองเห็นว่าอันนี้ถ้าเราไปกับเขามันจะไม่ดีนะอะไรเงี้ยเราก็ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินสองคนกับแฟนแล้วก็ช่วยกันทำในกิจกรรมครอบครัวครับผมครับ
ดีจังเลยครับ
ใช่
ผม
เปลี่ยนชีวิตเยอะไหมพี่ไก่ครับ
เยอะค่ะคือ กลับมาก็ คือจัดระบบครอบครัวได้เศรษฐกิจในครอบครัวก็ดีขึ้นค่ะ
ครับผมสุดท้ายตอนนี้เราก็ได้สัมผัสถึงอานุภาพของความดีสากล
ค่ะ
ทั้งสองท่านนะครับในครอบครัวและส่งผลมาถึงเรื่องการทำงานของเราด้วยนะครับ
ค่ะ
ที่สำคัญความดีสากลนั้นทุกคนทำได้และทำแล้วก็จะเจอความสุขอย่างที่ทั้งสองท่านได้ประสบพบเจอนะครับวันนี้ทางรายการต้องขอบพระคุณมากนะครับที่ให้เกียรติมาสนทนาแล้วก็เป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องที่ติดตามรับชมอยู่ด้วยแล้วก็เป็นการเสริมพลังเพื่อรวมความดีสากลที่จะเปลี่ยนแปลงตัวของเราและก็โลกใบนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผู้ชมครับที่ผ่านไปนั้นนะครับผู้มีบุญสองท่านเลยนะครับต้องกล่าวว่าอย่างนี้เพราะว่าท่านมีใจใสใจสบายท่านทำอะไรท่านทำสำเร็จนะครับตั้งแต่ครอบครัวการทำงานแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่มาประสบพบเจอกับชีวิตตอนนี้ที่มีแง่คิดที่ดีเพราะว่ามีความดีสากลอยู่ในจิตใจนะครับนั่นคือคุณปรีชาจินดาทองนะครับและคุณลอองดาวผาลีซึ่งเป็นพนักงานแผนกเย็บของบริษัท เคพี ธรรมสำเร็จจำกัดแห่งนี้นะครับฟังแล้วก็น่าประทับใจมากนะครับเพราะว่าชีวิตหนึ่งเกิดมาแล้วการได้รู้ว่าเกิดมาทำไมอะไรคือเป้าหมายของชีวิตก็ทำให้คุณค่าชีวิตนั้นบังเกิดขึ้นทำให้การดำเนินชีวิตนั้นถูกต้องปลอดภัยทั้งภายในปัจจุบันภายในอบายภูมิและภายในสังสารวัฏอันยาวไกลเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้ร่วมกันเป็นต้นบุญต้นแบบแล้วก็ศึกษาเรื่องราวของความดีสากลผ่านโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติธรรมหลักสูตรความดีสากลสำหรับครอบครัวนักสร้างบารมีโดยได้รับความเมตตาอย่างสูงยิ่งจากพระเดชพระคุณพระราชภาวนาจารย์หลวงพ่อทัตตชีโวเมตตาลงเทศสอนด้วยตัวท่านเองเลยนะครับแล้วก็โครงการนี้นะครับ4 วัน 3 คืนแต่ว่าเปลี่ยนชีวิตแล้วก็สามารถที่จะใช้ไปได้ทั้งชาติทีเดียวนะครับดังนั้นตอนนี้เปิดจำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับรับจำนวนจำกัดด้วยในแต่ละรุ่นสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอขณะนี้นะครับก็เรียนเชิญนะครับได้ไปเติมเต็มความสว่างไสวเรื่องความดีสากลแล้วก็พบกับความสุขมากมายนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ทันทีครับวันนี้เวลาของรายการความดีสากลทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ DMC หมดเวลาลงแล้วนะครับผมพร้อมด้วยพี่ต๋อมพี่ไก่นะครับแล้วก็ทีมงานบริษัท เคพี ธรรมสำเร็จจำกัดผู้ที่ผลิตนะครับแล้วก็จัดจำหน่ายชุดวอร์มแบรนด์ Victory ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าก่อนจากกันไปเช่นเคยนะครับความดีสากล
ความดีสากล
ทุกคน
ทุกคนทำได้
ทุกคนทำได้
ทำได้เรา
เราทำได้
เราทำได้
ทำได้คุณก็
คุณก็ทำได้
คุณก็ทำได้
ทำได้สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ถ้ามีโอกาสนะฮะอยากให้ได้ไปเข้าร่วมในโครงการแล้วมันเป็นโครงการที่ดีครับโครงการนี้สำหรับผมผมคิดว่าโครงการนี้ถูกคิดขึ้นมาเพื่อโลกโดยเฉพาะเลยครับ เปลี่ยนคนได้จริงๆครับ จากผมเนี่ยเป็นตัวอย่างครับผมทำได้ทั้งที่ผมไม่น่าจะเป็นคนที่ทำได้ก็ยังได้ครับ สิ่งแค่เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแต่มันเปลี่ยนชีวิตเราได้
ไม่ต้องคิดว่าต้องมีเงินหรือว่าต้องเป็นคนรวยที่มีกิจการของตัวเองที่จะเข้าร่วมโครงการได้อย่างพนักงานอย่างหนูนี่ก็ได้โอกาสค่ะได้โอกาสจาก เจ้าของโรงงานก็คือคุณสมพรเกาเล็กได้ให้โอกาสเราได้ไปเข้าร่วมโครงการ คือดีมากค่ะก็คืออยากให้ มีต้นบุญต้นแบบอย่างนี้เยอะๆค่ะคนปกติธรรมดา ชั้นเราเนี่ยจะได้มีโอกาสอย่างนี้จะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองให้รู้จักว่าความดีสากล5นี้มันเปลี่ยนชีวิตคนได้จริงๆ